<coughs> สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องคุณชายหวานเย็นนะ วันนี้เราจะมี
อืม
เมนูพิเศษมากินให้ดู ซึ่งปกติคนส่วนมากจะหากินไม่ได้ มันก็คือดักแด้นะทุกคนเนี่ย เป็นเมนูของแบบคนอีสานกินกันนะ
อีสาน
ไม่ใช่คนไทยอ่ะไม่ค่อยกินกันเพราะว่ามันไม่มีขาย มันก็จะตัวประมาณอย่างเงี้ย
ลูกไหมลูกไหม ก่อนจะเป็นไหม
กินเข้าไปมันก็จะมีแบบกรอบๆอยู่เพราะว่า ผมเคยกินอยู่แต่มันรสชาติออกกรอบ
ไปกินสูง
ๆมันก็จะกรอบๆมันๆนะ
ลูกไม่ดูด้วยจ้ะ
เนี่ยมันก็จะเล็กนิดเดียวเอง แต่ว่ามันเหมือนกินในเนี่ยเขาเรียกเหมือนกินข้าวโพดอ่ะ แต่มันไม่ใช่ข้าวโพดไงมันเป็นดักแด้ มันจะเพราะว่าเค็มๆ
นี่เกลือไง
จริงๆอ่ะมันของอีสานมันมีอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยนะแต่ว่ามันหากินไม่ได้ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยว
รถด่วน
ฮะ
รถด่วน
ไม่ใช่ มันที่มันมีขาไอ มันมีหางยาวๆอ่ะ ตัวอะไรทุกอย่าง
ด้วง
แมงป่องแมงป่องใช่
มันป่องสกอร์เปียนคิง
แมงป่องใช่ ผมว่าเคยกินนะแมงป่องมัน
ตัวดำ สัตว์มีพิษ
หากินยากอยู่พวกนี้นอกจากมาอีสานจริงๆ
มีพิษ มีพิษ
ถึงจะกินได้
ต้องตัดหางออกก่อน
ใช่ คนอีสานส่วนมากเขาจะไม่กินของไทยกันนะทุกคนเขาจะกินแต่ของอีสานกัน
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกกินโลด ที่เขาให้เราทำกระสายให้เขาหมดอ่ะเขาเลยให้
แล้วพี่ก็ไม่กิน
ใช่
แล้วทำไมกินเราก็จบแล้วเราคนไปหาเนี่ย
กินโลด ถ้าเป็นไรผมจะทำบุญไปให้
<laughs>
แต่กินอะไรบอกก่อน ลอดช่องอะไรว่ามาต้นเนาะ
ก็เดี๋ยวผมเอารูป <coughs> เอารูปลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะหมายถึงว่า หลังจากที่ตัดต่อคลิปอะเดี๋ยวจะเอารูปลงให้ดูว่า ดักแด้มันประมาณยังไง อันนี้มันเห็นยังไม่ชัดแต่ว่า เดี๋ยวผมจะให้เห็นรูปของจริงเลย พอละ